ปีนี้เริ่มเก็บผลผลิตเร็วพี่น้อง มะม่วงแก้ว ทุกปีนะก็รอให้มันเข้าแกนเนาะ ปีนี้ผลผลิตมะม่วงไม่ดี บ่ดกเลยพี่น้อง อันนี้เป็นลูกงวดที่สอง มีสามรุ่นพุ่นพี่น้อง รุ่นแรกก็บ่ค่อยจับ รุ่นที่สองก็ให้แน่ เนี่ย สิมาเอาไปดองพี่น้อง เริ่มเก็บผลผลิต เพราะว่าผลผลิตน้อย ผลผลิตน้อย คอยเก็บไปเทื่อละกะตา ทุกปีกินจนว่ากินสุก กินสุก กินสุกเหลือพุ่นละพี่น้อง ต้องค่อยเอาไปดอง ปีนี้ช้าไม่ได้ ต้องรีบเอาตอนมันแก่ตอนยังบ่เข้าแกนพี่น้อง จะได้เนื้อเยอะ ถ้างั้นผลผลิตไม่พอ ไม่พอจำหน่าย ไม่พอจำหน่าย ไปดองเป็นรายได้เสริม เต็มตาแล้วพี่น้อง เต็มตาละ ผลผลิตปีนี้แม้แต่ต้นนี่ก็ยังบ่จับเลยพี่น้อง อันนี้ น้ำดอกไม้สีทอง บ่จับพี่น้อง จับออกมาก็เป็นจังซี่ ร่วงโรย ต้นนั้น มะม่วงขายตึกพี่น้อง มะม่วงกินสุก แต่เขาดิบเขาจะมีรสชาติเปรี้ยว อันนี้ข้อยยังบ่เคยลองดองเบิ่ง แต่ว่าเขาสุกมาก มันหวานจัดเลย สิลองเอาไปดองเบิ่งจักกระปุกอยู่พี่น้อง บาดนี้ อันนั้น เขียวเสวย ไม่ติดสักลูก บักม่วงบ้าน ล้อมแหลม ผลผลิตไม่ดีเลย นี่ ดกแน่แต่ต้นนี่แหละพี่น้องนี่ ต้นนี้ละ ม่วงขายตึกนี่ละพี่น้อง คาดว่าบักม่วงจะราคาแพงเด้อปีนี้เด้อ ผู้ใดมีผลผลิตนี่ เยี่ยมเลย นี่ ต้นทั้งนี้ก็บ่จับ อันนั้นบักม่วงแรด ติดอยู่แต่ว่าลูกบ่งาม มีหลายเบอร์ พุ้นน่ะ ลูกบ่สมบูรณ์พี่น้อง มีหลายหุ่น บัดนี้มันบ่งามพี่น้อง ถ้ามันเขาออกหุ่นเดียวนี่สิงาม บักม่วงแรด กินสุก อ่ะ กินผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ เดี๋ยว หดผักหวานก่อนพี่น้อง ไอ้นี่ก็กระรอกกินพี่น้อง สวนข่อยมีกระรอก เบิ่ง มันกินเก่งบ่ พุ้น ฮังมัน สร้างฮังในกกบักพร้าว นี่ อากาศมันร้อน ต้องหดประทังเข้าไปพี่น้อง ส่วนปีนี้บักม่วงที่ออกไหมพี่น้อง ปลูกโดนแล้วล่ะแต่วันเพิ่งเป็นหน่วยเนาะ ทางปลาออกจากเขา อันนี้จำพันธุ์ไม่ได้ ซื้อมาจากพันธุ์ยังพี่น้องปลูกแต่โดนละเพิ่งเป็นครั้งแรก ประมาณ20 ลูก ละได้กินซุปพุละจังไปสิหูว่าพันธุ์ยังพี่น้อง ส่วนข้างนอกอะมหาชนก ที่รู้เพราะว่า หน่วยมันสิมีเอกลักษณ์มหาชนก ซื้อมาโดนแล้วพี่น้องที่แรกนึกว่าเขียวเสวย เขาจะเป็นก้านสีชมพูเนาะมหาชนก แสบคือกันพี่น้องหอมหวานย่ามกินสุก บักมีพันธุ์ดี มีพันธุ์ดีก็บ่ค่อยดกดอกพี่น้องกันนี่ ต้นมันเถาเอ้าบ้านนี้พี่น้องไปหน้าบ้านเนาะ ไปดอง ดองทุกวัน เต็มกระต้านี่สิได้เนื้อบักม่วงประมาณ4 กิโลจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อมื้อนี้พี่น้องไปเมื่อบ้านจ้า ข่อยเอาฝุ่นไปใส่หน้าพี่น้องขี้เถ้า ฝุ่น ไอ้ นั่นก็ขยะ ในครัว เอาเป็นปุ๋ยเนาะ แล้วก็ลวงมาต่อยบักม่วง